สวัสดีทุกคนทุกคนเลยครับ กลับเข้าสู่รายการ กับในเกมมินิเกมชื่อมินิเกมเบสบอลนะครับ ก็เราจะมาเล่นมินิเกมเบสบอลกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อ้าว อ้าว นี่นะ ทำไมไม่มีคนเข้าเว้ย ผมทันเว้ย ผมทันเว้ย โอ้ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วย ดูครับ ดู ดู เล่นหนึ่งตาครับ เพราะว่ามันโคตรแหลกเลยหนึ่งครับ โคตรจะแหลกเลย อันนี้เอามาทำไมวะ มาทำหอกอะไร ดูครับ มันเอามาให้ทุกอย่างทุกคำมืออะไรเลยนะ นะ โอเค โอ้ย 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 โอ้ เจ็บ โอ้ ก็ตายแล้วครับ ก็แค่นี้ครับ มันแหลกมากครับ มันก็ใส่แม่งตัวเดียวเลยครับ ถ้าอยากได้ IP นี้นะครับ ถ้าไม่อัดคลิปมันก็จะไม่แหลกเลยนะครับ นี่ฮะ IP ครับ เล่นได้เวอร์ชัน 1.0.7 1.0.8 ได้ครับ <coughs> เวอร์ชันอื่นไปเข้าดูกันเอาเองนะครับ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ นี่ พอร์ตไม่ต้องเปลี่ยน ชื่อเซิร์ฟนี่เลยครับ ตั้งชื่อเนมเอาเลยครับ ผมตั้งเวทวอลนะครับ สกายวอล ปึ๊บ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  ก็ว่าไปครับ โอเคครับ ก็แคปครับ นั่นเห็นไหมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe ด้วยครับ <coughs> ลาก่อน สวัสดีครับ